เกม Dragon Ball Z The Kakarot นะครับมาเริ่มกันเลย ก็หลังจากตอนที่แล้วเนี่ยไปฟูกับเบจิต้า โกฮังเนี่ยโดนพลังอัดปูมเข้าไปนะครับเบจิต้าก็กลายเป็นผงนะครับ ธุลี อะไรกันเนี่ย ไงโกคูโกคูนี่นายยังไม่ตายพี่นะ มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เดนได้รักษาแผลให้โกคูแล้วโกคูก็ได้รับพลัง รับฟังสถานการณ์ในปัจจุบันจากกุริลิน นี่มันอะไรเนี่ยโกฮัง ทั้งท่านไคโอชิน แล้วก็บิสต้าโดนเล่นงานแล้วเหรอ ความแข็งแกร่งของจามันบูเป็นไปตามที่ท่านไคโอชินหวาดกลัวมันเกินกว่าจะจินตนาการได้ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ใช่แค่มนุษย์โลกนะถึงมีชีวิตทุกอย่างในจักรวาลก็ต้องหายไปหมดแน่ แต่ว่าโกคูนายยังมีชีวิตอยู่เป็นความโชคดีที่เป็นความโชคร้ายเลยคนที่เอาชนะได้จามันบูได้ไม่แค่นายเท่านั้น พูดตรงๆเลยนะไม่ไหวหรอกฉันเอาชนะมันไม่ได้ เอ๊ะ พลังของมิสต้าฉันกับฉันแทบไม่ติดไม่แตกต่างกันเลยแต่แต่มิสต้าน่ะขนาดประชีวิตแล้วยังกับมันบูยังไม่จะประเทือนท้อเลยไม่ใช่เหรอใช่ไหมอ่ะโทษทีนะยังไงก็ชนะไม่ได้หรอก งั้นเหรอน่าสินะ บ้าเอ้ยถ้าเบต้าหรือโกฮังคนใดคนหนึ่งยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังพอชนะ ได้อยู่บ้าง
大人数でかかってもおそらく無理だったろう。
ไม่หรอกถึงจะรวบรวมพลังหลายๆคนก็ไม่ไหวหรอก มันไม่ใช่ระดับนั้นสิ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นฉันหมายถึงฟิวชั่นน่ะ เอ๊ะอะไรนะฟิวชั่นการรวมร่างสินะครับเป็น เป็นเทคนิคพิเศษของเขาชาวดันเม เมตามอนเอ้ย รู้จักด้วยเหรอเดนเด้ใช่แล้วมันเป็นวิชาที่ เมตามอนสอนให้ฉันมาในประโลกน่ะเป็นท่าที่รวมร่างที่ทำให้เหาะเมื่อ ขนาดพลังและร่างกายใกล้เคียงกันพอมากคือการ การที่สองคนรวมร่างเป็นหนึ่งร่างเดียวร่างเดียวจะมีพลังแต่จุดเดียวต้องระวังคือเมื่อผ่านไปฝั่งไปนี้ต้องกลับไปร่างเหมือนเดิม อย่างนี้นี่เองโกฮังหรือพิต้ากับใคร ท่านหนึ่งเออนี่ยังมีชีวิตอยู่จะฟิวชั่นกับเจ้ากลับเป็นนักรบฟุตโจเป็นตอฟุกจอมมันบูฟีนะ แต่ว่าทั้งสองนั้นไม่อยู่บนโลกแล้วอืม นี่เป็นประการที่เลวร้ายสุดเลยนะ สองคนนั้นที่นอนอยู่ข้างในโกเทนกับโกทังและ และขนาดโตเกือบจะเท่ากันฟิวชั่นกันได้ไหมเนาะ ดีเลยปีเตอร์ปอโป้นั่นแหละวิธีนั้นอยู่ด้วย ฟิกโลฉันจะสอนวิชาให้พวกเด็กๆจนกว่าจะหมดเวลาแต่แค่นั้นยังไม่พอหรอกนะ ที่เหลือนายรับต่อฝึกวิชาให้หน่อยนะ ดีละเข้าใจแล้วดีเลยดีเลยเริ่มมีความหวังแล้วเด็กๆพวกนั้นอาจจะทำให้ก็ได้ แต่ว่าว่าทางกับโกเทนจะฟิวชั่นสำเร็จนายน่าจะใช้เวลามากเลยนะ ว่าถึงจะถึงเวลานั้นคน คงมีผู้คนมากมายต้องตกเป็นเหยื่อของจอมันบูไม่แน่อาจจะสูญพันธุ์ไม่สิโลกนี้อาจจะสูญสลายไปเลยก็ได้ นี่เป็นการเดิมพันนะ ต้องอดทนหน่อยนะ ถึงจะถูกฆ่าจนฝูสูญพันธุ์แต่ถ้ามีพวกนายกับดราก้อนบอลอยู่แล้วก็ให้กลับเป็นอย่างเดิมก็ได้นะ อะไรนะอยู่ดีๆก็มืด นี่มัน เทพมังกรออกจงออกมาทำไม ก็ ก็คนที่เก็บรวบรวมดราก้อนบอลเอาไว้คือบูม่าไม่ใช่เหรอ ยังจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่นาทำไมถึงเรียกเทพมังกรออกมาล่ะ หญิงสิปิต้าฆ่าคนไปเยอะแยะในฝึกเจ้าภพ เลยจะชุบชีวิตให้พวกเขาสินะ แย่แล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้ถ้าคนพอพรฝ่าประการแล้วต้องมีรอ ต้องรออีกต้องปีหนึ่งกว่าจะของใหม่ได้ รีบไปห้ามเดี๋ยวนี้แหละ ดีนะ ตอนที่กูเล่นมันไม่ได้ปีหนึ่ง
悟空が推測した通り、
เมื่อที่อย่างที่กูคูคาดการณ์พวกบูม่าใช้ดราก้อนบอลเพื่อชุบชีวิต
ブルマたちはドラゴンボールを使って
ให้กับผู้คนที่ถูกเบจิต้าฆ่า
ベジータにその願いを叶えてしまっていたが、
พวกเขาได้ขอพรประการนั้นไปแล้วแต่โกคูกลับขวางได้
悟空が割って入り、
จึงสามารถห้ามไม่ให้ขอพรอีกสองประการที่เหลือได้
残り二つの願いを叶える前に、
ในทัน
シェンロンは
เทพมังกรหาย
次にドラゴンボールが
เทพมังกรหายไปดราก้อนบอล
するのは
จะกลับมาใช้ได้อีก
にかげつご。
สี่เดือนหลังจากนี้
何が起きているのかわからない
โกคูพาทุกคนไปไปที่หาเทพเจ้าเพื่อการ
不安なブルマたちを避難させるため、
หลีกภัยให้กับ
悟空は
ผู้มูม่าเป็น
みんなを神様の神殿に。
เป็นกังวลเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
そしてここに、
และที่หนึ่ง
ドラゴンボールの願いで生き返った者がいた。
ผู้ที่คืนชีพจากการขอพรด้วยดราก้อนบอล นี่ก็โดนฆ่าด้วยเหรอ
わ、
ฉัน
私は確かダーブラに殺されたはず。
ถูกดาบิล่าฆ่าตายแล้วนี่นาคืนชีพขึ้นมา
い、
เหรอไม่น่าเชื่อ
生き返ったのか。
ขึ้นมาได้ไงวะ
信じられん。
จะถูกดาบิล่าฆ่า
か、
เคลชินนี่มันอะไรกันเนี่ย
界王神様。い、一体何が。ほう、
ฮะ
よし、
ดีละท่านยังมีชีวิตอยู่
生きておられる。
ไปปล่อยไปก็ได้นะ
か、界王神様、
ท่านเคยชินท่านไคโอชิน
界王神様。よかった、
ค่อยๆลงไปหน่อยยังพอยังท่านยังพอดีเลย
間に合ったぞ。
เฮ้อ
き、
เออ
キビト、
คิบิโตะ
ど、
นั่นนี่มันอะไรกันเจ้า
どういうことだ。お前は、た、確かに死んだはずです。
นายตายไปแล้วนี่นะแถมยัง
しかもバラバラになって。
แหลมเป็นชิ้น
はい。
ครับผมเองก็ยังแปลกใจอยู่เลยว่าคืนชีพได้ยังไงกัน
私も一体どうやって生き返ったのか不思議で。
そ、そうだ。
ใช่แล้ว
キビト、急ぎなさい。
โตะต้องรีบแล้วคุณโกฮังกำลังอยู่ในอันตรายเฮ้
ごはんさんも危ない。絶対に
จะบอกให้คุณโกฮังโกฮังตายไม่ได้เด็ดขาด
孫悟飯さんを死なせてはいけません。
ん
หืมยังเหมือนกับท่านเขาชินเลยจะจะแย่แล้ว
これは界王神様と同じく危ないところでしたな。
よかった。
ออกไปที
キビト、ごはんさんのパワー回復は
เดี๋ยวค่อยฟื้นพลังให้
海洋深海についてからにしましょう。
คุณโกฮังหลังจากนั้นก็ถึงโลกไคโอชินเอ๊ะ
ええ、ま、まさか
หมอท่านคิดจะให้มนุษย์
人間をか、
เหยียบเข้าไปในโลกไคโอชินน่ะ
海洋深海に踏み入れさせるおつもりなのですか。
そうですよ。
ใช่แล้ว
さあ急ぎましょう。
รีบมาเถอะเดี๋ยวก็ตายกันหรอก
死んでしまいますよ。
は、はい。
ครับ
かいかい。
ใครใคร เป็นดาวที่สวยงามจริง ฮึบ เอ๊ะ เอ๊ะ ที่นี่มัน
海洋深海。
โลกไคโอชิน โลกของฉันเอง
つまり私の
โลกของท่านไคโอชินเหรอครับ ปกติแล้วโลกไคโอชินนี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี่ใช่แค่มนุษย์แต่แม้แต่พระเจ้าหรือไคโอก็ไม่สามารถเข้ามาได้ เออ เออท่านตายไปแล้วนี่นา คือชีพขึ้นมาได้เหรอครับ เปล่าไม่ใช่อย่างนั้น ฉันเองก็เข้าใจเหมือนเข้าใจผิดเหมือนกันไม่รู้ว่าคือชีพได้เพราะอะไร ทำไมถึงพาผมมาที่นี่
ソードを使って
อยากให้คุณใช้ดาบแฟต
魔人ブウを倒してほしい。
การจมันบูนะครับ
ごはんさんなら
ถ้าคุณโกฮังแล้วก็น่าจะใช้ดาบแฟตนั้นได้
この剣は使える。
งง ดาบแฟตเอาจริงแล้วครับท่านเซลชินไม่มีทางมนุษย์จะใช้ดาบแฟตได้หรอกครับทำไมชื่อดาบแฟตนะ ไม่เพียงแต่ข้าขนาดท่านเขาชินไม่ว่ากี่ท่านก็ไม่สามารถทำอะไรดาบตำนานนั้นได้เลย
死んでいたから知らないのです。
คิบิโตะตายไปก่อนก็เลยไม่รู้คุณโกฮังคือคือคนนี้มีพลังมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ
このごはんさんの信じられないとてつもない力を。とにかく
ก็อยากไปลองทดสอบกันเถอะตามมาเลยครับ
試しに行ってみましょう。
ชุดนั่นอะไรไม่เหมาะกับดินแดนออฟฟิศนี่เลยนะ ปีด ทำไมพวกนี้มันชอบสร้างชุดเองได้มันนะโอ้ เออชุดนั้น คือแบบเป็นแค่ไคโอเงี้ยเออมันก็มันก็เฟกเสื้อขึ้นมาได้อันนี้ก็เฟกเสื้อขึ้นมาได้ที่ พลังพลังน้อยกว่านะแต่ความเทพมันมีมากกว่า เฮ้ยปวดหัวเลย เขาหน้านะข้าขอชุดว่ายน้ำไม่สวยเลยเฮ้ยได้ไหม โลกไคชินเหรอ ไม่มีอะไรแต่คาดกับโลกมาก ฟิว นั่นน่ะเหรอดาบแฟด
この剣が
นี่คือดาบแฟดครับ อ่า
ください。
ดึงมันออกสิครับ เท่าที่รู้จะรู้ไม่มีใครสามารถดึงดาบแฟดออกได้สักคน ดึงขึ้นมาครับ เคยอ่านเจอเรื่องแบบนี้ในนิทาน อ่า ดาบแฟดหนึ่งดึงออกได้จะเป็นยังไงกันครับ ว่ากันได้รับพลังมหาศาลใช่อาจจะเหนือกว่าจอมมันบูอีกนั่นอีกนะ จริงเหรอครับแสดงว่ามันต้องดึงคมมากสินะ ไม่ต้องห่วงน้อยดึงไม่ออกหรอก คิมิโตะคอยดูอยู่เงียบเถอะ เอาละคุณโกฮังรอดูสิครับ ครับ เอาละ อึบ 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 อ่า ไม่ไหว ไม่ขยับเลยสักนิด เอาละ เอาละ เออ โอ้เฟียแล้ว ก็ยังเหนือกันแล้วนะ อ๋อ อึบ ไม่ไหวหรอกกระเทียนเขาชิน หลายคนลองแล้วยังดึงไม่ออก มีเรื่องที่มนุษย์จะดึงออกได้ อ่า เออ เห็นไหมสำเร็จแล้ว อะไรกัน เอ๊ะแต่มันต้องเป็นซุปเปอร์ฟิยาขั้นสองไหมล่ะ ฮะ ท่าแน่ กูเครียดเลย
どうせ言わなきゃいけねえことだから
อย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกงั้นก็จะบอกเลยก็แล้วกัน
言う。ゴテンとトランクスは無事だが、
โกฮังกับทรังปลอดภัยแต่ว่า
ゴハンとベジータは
ทำไมเรียกชื่อเรียกโกฮังวะ
魔人ブーに殺された。
โกฮังกับบิต้าถูกฆ่าตายไปแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ จี
ジジ。
จี
ベジータが
บิต้า
そ、そんな。
ไม่จริง
僕の声が聞こえるかな、地球の諸君。今魔法で
ได้ยินเสียงฉันไหมมนุษย์โลกทั้งหลาย ฉันใช้เวทมนต์คุยกับพวกเจ้า
お前たちの心に話しかけてるんだ。
พวกแกทางจิตน่ะ
目をつぶってみてくれ。
ลองหลับตาดูสิจะส่งภาพไปให้ดูเดี๋ยวนี้แหละ
これから映像を送ってやるからさ。僕はバビディという怖い魔導士だよ。
ฉันชื่อบาร์บี้ดี้เป็นพ่อมดที่น่ากลัวมากเลยนะแน่ใจนะ
そしてこいつは僕の家来のもっともっと怖い魔人ブー。
ในเรื่องหนึ่งก็เป็นนักคนรับใช้ของฉัน เจ้ามันบูที่น่ากลัวมากๆเลย นะ
なんだこりゃ。見えるか、
นี่มันอะไรน่ะ ก็เห็นใช่ไหม
お前も。おう、
อืม นี่มันเป็นยังไงกันแน่เนี่ย
どうなってんだ。
実は今日
นั้นวันนี้
不愉快な目に遭っちゃってさ、
คือว่าวันนี้เจอเรื่องที่ไม่ดีมาน่ะกำลังตามหาเจ้าพวกบ้าสามคนอยู่
ある三人のバカたちを探してるんだよ。こいつと
เจ้าแน่
こいつと
เจ้าแน่
こいつ。
เจ้าแน่
この三人のバカが出てこないとどうなるか。
เจ้าบ้าสามคนนี้ไม่ยอมออกมาจะบอกให้หน่อยก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไง
これからちょっとだけ教えてあげるよ。さあ、
เอาละเริ่มได้เลยเจ้ามันโบ
始めろ魔人ブー。
โอ้ ผมไม่เกรงใจข้อของชาวบ้านช่องเขามั่งเลยไงนะฮะ
あ、あの野郎、
เจ้าบ้าบังเจ้านั่นบังอาจ
やりやがった。
もう一度言うよ。このさんびきがどこにいるか
พูดอีกครั้งนะ บอกมาสามตัวนี้อยู่ที่ไหน
教えるんだ。でないと
มิ
いつかかんごには
นั่นอีกห้าวันข้างหน้านี้ลดโลกจะสูญพันธุ์นะ
地球人は全滅しちゃうよ。じゃ、
นั้นรอข้อมูลนะ
情報待ってるよ。
くそ、
หน่อยเจ้านั่น
あの野郎。
あいつらが
พวกนั้นเป็นคนฆ่าเบต้ากับคังคูสินะ
ベジータとゴハン君を殺したのね。
みすみす犠牲者を出すことはない。
ไม่ต้องเป็นต้องเพิ่มเพิ่ม
俺が出ていく。
ผู้เคราะห์ร้ายหรอก
ダメだ。
ไม่ได้นะ ถ้านายตามไปก็มีใครเป็นคนสอนฟิวชั่นให้กับทางและโกเทน
おめえが死んじまったら誰がオラの代わりにトランクスとゴテンにフュージョンを教え込むんだ。殺されたみんなや
แทนฉันล่ะ ทุกคนที่ถูกฆ่ากับโลกที่ถูกทำลายน่ะไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ดราก้อนบอลกลับให้กลับไปอย่างเดิมได้ไม่ต้องห่วงหรอก
破壊された地上はドラゴンボールで元に戻れるんだ。気にすんな。
うん、うん、
อย่างนี้นี่เอง
なるほど。
ใจร้อนนะฮะ ฟิวขาด ไม่จริง คุณพ่อ เจ้าคน เจ้าคนพันนั้น พวกนั้นแง่ พี่ตายแล้ว
泣くな。
อย่าร้องไห้นะ
そんな暇はねえぞ。
ไม่เวลาว่างมาร้องแล้ว ถ้า
悔しかったら新しい技を早く覚えて敵を討て。
แค้นก็ต้องรีบเรียนรู้วิชาใหม่แล้วไปล้างแค้นสิ
分かったな。
เข้าใจแล้วนะ
始めっぞ。
เริ่มมานะ
これもよーく覚えておいてくれ。
พี่กโลจำจำให้ดีนะ แป๊บนึงนะ ผมอัดอยู่ป่ะเนี่ยฮะ ทำเหมือนคนไม่ได้อัดเลย อัดอยู่เปล่า เออ อัดอยู่ เอาละ เริ่มฝึกวิชาฟิวชั่นแล้วนะ รุดโลกทั้งหลาย ตอนนี้มีข้อมูลดีๆเข้ามาละ น้ำหมด มีน้ำอยู่นิดเดียวเอง มีมาหนึ่งในฟาร์มตัวเลี้ยงชื่อว่าทั้งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชื่อว่าเคฟฟูนคอร์ปอเรชั่นในเมืองหลวงตะวันตกนะ เรา ลองไปดูเดี๋ยวเลยดีไหมนะ ถ้าอยู่ที่นั่นก็ดีสินะ อย่าออกมาเร็วๆจะดีกว่านะ ไม่งั้นเมืองตัวเองจะถูกหายไป น้อยที่บ้านคุณตาคุณยายอยู่นะ ฟงคุงเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่า พ่อกับแม่จะถูกฆ่านะ มึงแล้วเมืองหลวงตะวันตกก็จะถูกทำลาย ไม่เป็นไรนะใช้บอลได้ ไม่ใช่ ถ้าฝุ่นวิจัยถูกทำลายแล้วก็แล้วก็ ดาดาดากอนเรดาร์ที่ทิ้งไว้ที่นั่นก็หมดกันเลยนะ เรเรดาร์น่าใช้ชิ้นส่วนพิเศษที่ใช้อย่างอื่นแทนไม่ได้นะ หมายว่าจะไม่สามารถเรียกเทพมังกรมาได้แล้วนะฟิฮะยาลาฟิเอาละทั้งรีบไปหาที่บ้าน เอาเรดาร์มานะฉันจะจุดจำมันบูไว้ที่นี่เอง ไว้ละฮะ คุณลุงเดี๋ยวก็ถูกฆ่าหรอกเถอะหน้า เดี๋ยวคงทำอะไรได้สักบ้างอะละดีไปเถอะ เดี๋ยวพวกเราแปลงร่างในเมืองหลวงตะวันตกซะก่อนหรอก ปึ๊บ ลองรีบหาเจ้าพวกนั้น ถูกเวลาได้แค่ไหนกันนะ แล้วนี่อะไรซุปเปอร์บอลเกงกิพิเศษนะเนี่ยบอลเกงกิ ใหญ่พิเศษนี่ซุปเปอร์บอลเกงกิใหญ่พิเศษ ฟุบพลังคลื่นเต่าทะลวงขีดจำกัดอะไรวะ อันนี้อะไรบอลเกงกิใหญ่ที่สุดอืม มันมีกี่ใหญ่ไหม บอลเกงกิใหญ่ที่สุดเหรอโอ้ พลังคลื่นเต่าทะลวงขีดจำกัดมันคืออะไรฮะ มันมีอะไรอีกขีดไหมฮะ ไม่กี่ขีด ซุปเปอร์ไฟยาสอง แบบฟูลทาวนะครับ เหนื่อยใจ มัดมังกรนะครับ แป๊บนึงนะขอไปฝึกนิดนึง จิ้ว อืมหมัดมังกรไม่เอาแล้วกันตอนนี้ เวลไม่พอ ลองฝึกนิดนึงครับ เพิ่มขวัญพลังใจให้กับตัวเอง ขอทุกคนดึงพลังหน่อยกัน ไม่ตายเลย ย่า ยอย อี ไม่กี่หมัดก็ฟินาเล่ไปแล้วเลย แล้วก็กินครับ อันนี้แค่ไปงานงานงานนะครับไม่มีอะไรทำ อืม จอย โอ้เงินแทบหมด จอมมารโบ นั่นไง
よ
ไง แก
と忠告しに来いか。
มาเตือนนี่หน่อยนะ ฟังนะ สามคนที่แกตามหาอยู่นะจะปรากฏตัวออกมาในเร็วนี้แน่ สัญญาได้เลย
だからそれまで待て。
เพราะฉะนั้นขอให้รอจนถึงเวลานั้น
なんで待つんだ？
ทำไมต้องรอล่ะ วางแผนจะทายอยู่งั้นเหรอ ฉันกำลังพิเศษฝึกพิเศษเพื่อจะจัดการพวกแกไงล่ะ กับพวกฉันเหรอ อย่างนั้นต่อให้ฝึกพิเศษไปพันปีก็ไม่ประโยชน์หรอก ใครจะไป รอเล่าความพวกนี้เดี๋ยวนี้เลย กะแล้วว่าจะพูดแบบนี้ ฉันคงต้องรอขัดขวางดูฝึกสักหน่อยแล้วนะ แหมน่าฝึกแฮะแสดงให้เห็นว่าความน่ากลัวของแกชัดๆเลยแต่มันโบทำอะไรจัดการมันเลยสิ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
なんだおめえ。
อะไรกัน อะไร อะไรของแกทั้งที่แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ยอมทำตามคำสั่งของบาร์บี้ดี้เนี่ยเหรอ โอ้โหอย่าพูดอะไรไม่เข้าท่านะสิเดี๋ยวมันบูเป็นท่าของฉัน ก็ต้องฟังคำสั่งของฉันอยู่แล้ว อะไรล่ะอย่าถูกทำอย่าถูกไล่คากระทาผนึกนั้นเหรอ ถ้าผนึกฉันแกจะถูกหมอนั่นฆ่าเอานะ เจ้านี่เริ่มมีเป็นเป็นมีมีมีปัญญาอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่จะจัดการท่านให้ ดูจะเป็นเด็กดีเกียรติที่สุดเลยเฮ้ย ช่วยไม่ได้พี่นะ เพิ่งรู้นะ
けっけっけ、
<laughs> เปล่าประโยชน์
無駄だ無駄だ。ベジータだって
ขนาดเบชิต้าขนาดแล้วยังทำประโยชน์เลย
それをやっても無駄だったろ。じゃあスーパーサイヤ人を超えた
ถ้างั้นลองดูพลังที่เหนือยิ่งกว่าซูเปอร์ไฟยาที่เข้าข้ามขีดจำกัดของซูเปอร์ไฟยานั้นขึ้นไปอีกสิ
スーパーサイヤ人をもう一つ超えてみるか。何？
อะไรนะ
これがスーパーサイヤ人の状
นี่คือ ซูเปอร์ไฟยา ทูตั้งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับและนี่คือซูเปอร์ไฟยาที่ข้ามขีดจำกัดของซูเปอร์ไฟยาหรือว่าซูเปอร์ไฟยาทูยังไงล่ะ
これがスーパーサイヤ人を超えたスーパーサイヤ人。スーパーサイヤ人ツーってとこかな。
เรียกว่าผมตั้งขึ้นมาเท่ดี
くだらない変身だよ。
แปลงร่างอะไรไม่เข้าท่า ไม่เห็นจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่เลย
大して変わってないじゃん。そして、
แล้วก็
これが、
นี่คือ ที่ที่เหนือขึ้นไปอีกวันนั้นอีกที
さらにそれを超えた。
เอออย่าง เออ ฮ่า
これがスーパーサイヤ人スリーだ。
นี่คือซูเปอร์ไฟยา ที่
時間がかかってすまなかったな。
ผมใช้เวลานานไปหน่อย ยังไม่ชินกับร่างแปลงร่างนี่นะ
まだこの変化に慣れていねえんだ。
怖い顔になったって
ถึงตาจะน่ากลัวขึ้นแต่ไม่เห็นจะน่ากลัวเลยแฟกเนต
とも怖くないぞ。そ、
ไปแล้วล่ะจะบ้าเอ้ยรีบกลับไปควัด
そういうことだバカめ。あんなのあっさり片付けちゃえ、魔人ブー。
ไอไอตัวพันนั้นไปฟาดกับมันบู จะตบให้ดูเลย ย่อต่อทงเวลาให้ได้ฟักฟักน้อยแล้วนะ ย่อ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  อยู่กันได้ เอ้ย ถึงตัวแท้แต่นายก็เจ๋งดีนะ เออหมอนี่ฟลุกตะฟูดูไม่เกรงกลัวเลยนะ อยู่กันได้ ย่า เฮ้ย เฮ้ย ย่า ย่า ไม่เนี่ยหมัดทะลวงไฟ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพลังหน่อยกัน ฟูแกนี่ฟลุกใช้ได้เลย ผมชื่อเลยตกใจหมดเลยเนี่ยเฮ้ย นี่นะ แกน่าตักใจจริงนะแกเนี่ยย่า ไปฟุตขอบจักรวาลเลย โอ้โหโหแถมไม่ได้รับ damage เลยเหรอ พลังจิตของช้างเคลื่อนไหวเร็วขึ้นหานักบอล เห็นนักบอลเจอแล้วหาจากเมืองตะวันตกแล้วสินะ ทำไมคืนร่างเดิมฟ้าล่ะ ฟูกับแกสนุกดีฉันจะฟูอีก นับว่าเป็นเกียรตินะที่ฉันแต่ฉันไม่มีเวลานะโทษทีนะต้องกลับแล้ว แต่คิดว่าจะหนีไปได้นะจัดการเลยมันเลยจะมันบู ฟังนะดับบิลี่ฟาร์มคนที่แกตามหาอยู่จะปรากฏตัวในอีกสองวันหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นรอต่อไปแล้วอย่าทำอะไรจนกว่าจะถึงวันนั้นนะ เก่งขึ้นหรือเปล่าพวกนั้นน่ะ ฮิคิดว่าฉันจะยอมทำตามที่เขาพูดเหรอ น่าพิดายนะฝ่าทำให้จอมันบูฟู่อย่างฟลุกสักหน่อย หายไปแล้วเฮ้ยหนีไปแล้วนี่ พอแกมัวแต่อึดอัดยืดยาดนั่นแหละจะโง่เอ้ยไปตามหามันปะ ท่านดาวิดี้ฉันได้อะไรดีๆออกแล้วล่ะ อะไรอะไรดีๆเออ พูดแล้วไม่ใช่พูดไม่ได้ใช่ไหมท่องคาถาที่ใช้ผนึกฉันไม่ได้แล้วสิ เนอะ ได้จดจำอะไรจากแกตั้งหลายอย่างแกไม่ประโยชน์อะไรอีกแล้วเออ เออสมหน้ามัน ยูฮู เอาละ กว่าคนแข็งแกร่งจะมาช่างช่างน่าเบื่อเราจับมนุษย์โลกเล่นไปพลางๆก่อนดีกว่า โดนเลยจ้ะ ไปดีไม่อยู่แล้วจอมันบูก็ดูสิทำลายล้างโดยไม่ว่าวางแผนอะไรเลย บ้าเอ้ย อะไรไปฟง ฟูเฟียฝากเมื่อกี้น่ะใช้พลังมากเกินไปจนจะเล่นฟอบวูไปเลยฉันเหลือเวลาไม่มากแล้ว
これまでに何として
กว่าจะถึงเวลานั้นไม่ว่ายังไงก็ก็ต้องทำให้เจ้าเปียก
チビ二人にフュージョンを完希望の星は
เราแห่งความหวังคือของเท่านั้น
あの二人だけだ。
ตู้ ออกมาแล้วครับใช่ไหมครับดราก้อนบอลเอ้ยดราก้อนเรด้า ดีละ <laughs> ชอบมาก